บริษัท Magic Farm คิดต่างนำสรรพคุณทางการแพทย์ของใบกระท่อมมาแปรรูปเป็นเครื่องดื่ม Energy Drink ตลาด Energy Drink ตอนนี้กำลังมาแรงมาก ๆ เลยครับ บริษัท Magic Farm ได้เห็นช่องว่างตรงนี้จึงรีบดำเนินการธุรกิจนำใบกระท่อมมาแปรรูปทันที โดยบริษัท Magic Farm นะครับสามารถผลิตใบกระท่อมแบบออร์แกนิกแถมยังมีวิธีการผลิตที่ปลอดภัยถูกต้องตามมาตรฐาน ซึ่งไม่อันตรายต่อผู้บริโภค ตอนนี้ได้รับอย.เรียบร้อยแล้วนะครับ การบริโภคกระท่อมเปรียบเสมือนยาโด๊ปที่อยู่คู่คนไทยมาอย่างยาวนานครับตั้งแต่ยังไม่ถูกกฎหมายจนตอนนี้ได้รับการยอมรับแล้ว ด้วยสรรพคุณที่ทำให้เลือดลมสูบฉีด หายง่วงและคลายเครียด จึงตอบโจทย์กลุ่มผู้บริโภคกลุ่มหนึ่งครับนั่นคือกลุ่มชนชั้นแรงงานนั่นเองที่มักจะบริโภคอยู่เป็นประจำเพื่อให้ทำงานได้มีประสิทธิภาพ แถมยังมีราคาย่อมเยาสามารถที่จะ save ค่าใช้จ่ายมากกว่าการเลือกซื้อเครื่องดื่มชูกำลัง ในเมืองไทยสัดส่วนของผู้ใช้แรงงานตีเป็นร้อยละ หกสิบเจ็ดจุดแปดศูนย์ หรือตีเป็นประชากร สามสิบแปด ล้านคน จากการที่วิจัยกลุ่มผู้บริโภคกลุ่มนี้นะครับมีความเป็น power of habit สูง หรือว่าพลังแห่งความเคยชินนั่นเอง หรือถ้าแปลตรงตัวง่ายๆก็คือทุกครั้งในการทำงานเนี่ยเขาจะต้องมีการบริโภคเครื่องดื่มชูกำลังหรือไม่ก็ใบกระท่อมเป็นอย่างน้อยหนึ่งอย่างครับ การมีฐานผู้บริโภคขนาดนี้ทำให้ Magic Farm ไม่ยากเลยที่จะพัฒนา product นี้ให้เกิดขึ้น โดย product นี้นะครับได้วางจัดจำหน่ายในเดือนสิงหาที่ผ่านมากระแสตอบรับค่อนข้างดี จนตอนนี้เขาจะพยายามตีตลาด ห้า ประเทศด้วยกันได้แก่ เวียดนาม กัมพูชา ลาว เมียนมา และจีนครับ หากตีตลาดสำเร็จนั้นเรียกได้ว่าจะช่วยส่งเสริมอุตสาหกรรมด้านนี้ให้เติบโตอย่างก้าวกระโดดครับ อย่าลืมกดติดตาม RBS Group เพื่อไม่พลาดข่าวสารในวงการค้าปลีกสำหรับผู้ประกอบการแล้วเจอกันนะครับ บ๊ายบาย